รู้หรือไม่ในปัจจุบัน หนังที่ทำเงินสูงสุดในโลก แปด ใน สิบ อันดับ เป็นหนังที่สร้างจาก Walt Disney หรือหากคุณลองเปิดดูบัตรในกระเป๋าสตางค์จะพบว่า หก ใน สิบ ใบอาจจะเป็นบัตร visa brand ที่แข็งแกร่งจะนำไปสู่การเติบโตระยะยาวของบริษัท อย่างไรก็ตาม การคัดเลือก brand ที่มีความสามารถเติบโตต่อไปได้ในอนาคต ก็ถือเป็นเรื่องที่ท้าทาย วันนี้เรามาพูดคุยกับบลจ AssetPlus ที่เสนอขายกองทุนที่ลงทุนใน brand ระดับโลก เอ เอส พี Top Brand
กองทุนนี้ผม offer ความรู้สึกว่าให้คุณได้เป็นเจ้าของ สิบ บริษัทชั้นนำของโลก คุณจะรู้สึกอย่างไร หรือว่าคุณจะมั่นใจไหมว่าการลงทุนเหล่านี้ even โควิดมาหรืออะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยสิบ บริษัทนี้จะอยู่รอดต่อไปในอีก ห้าสิบ ปี ร้อย ปีข้างหน้า การลงทุนในกองทุนนี้คือลงทุนในหุ้น สิบ ตัวนะครับ หุ้น สิบ ตัวมันก็เวลาผันผวนก็อาจจะมีความผันผวนมากในระดับหนึ่ง แต่ว่าเราทำ back test มาแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันว่าความผันผวนเราเนี่ยมากกว่าดัชนีหุ้น เอ็ม เอส ซี ไอ World ที่เป็นหุ้นทั่วโลกมีหุ้นเป็น สองสามพัน ตัวเนี่ยน้อยมาก ดอดาวคือว่าตอนที่เกิดวิกฤตนะครับ อย่างเช่นโควิดเนี่ยเรา test มาแล้วว่าหุ้นทั่วโลก เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World เนี่ยลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากสูงสุดต่ำสุดไอกองทุนที่ถือหุ้นแค่ สิบ ตัวเนี่ยลงแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กอง เอ เอส พี Top Brand ของเราชื่อบอกนะครับเป็น Top Brand คือมันจะต้อง Top ในหลาย ๆ มิตินะครับไม่ใช่แค่ว่ามีแบรนด์ดังอย่างเดียว แล้วก็ของเราจะไม่ได้เฉพาะ Luxury Brand คำว่า Top Brand คือเป็นแบรนด์ที่คนรู้จัก Top of Mind Brand นะครับแล้วก็อันนี้สำคัญนะฮะต้องเป็นแบรนด์ที่เราเชื่อว่าธุรกิจเนี้ยจะถูก disrupt ยาก แล้วก็เป็นธุรกิจที่อ้างอิงกับการเติบโตในอนาคตหรือเทรนด์ของโลก เรื่องที่สามเนี่ยคุณก็จะต้องเป็นผู้นำตลาดเป็นเบอร์หนึ่งไม่เกินเบอร์สามที่เราเลือกมาสิบบริษัทเนี่ยเบอร์หนึ่งเกือบทั้งหมดอย่างที่สี่แน่นอนคุณต้องเป็นบริษัทที่มีกำไรมั่นคงสม่ำเสมอเราต้อง test ว่าเจอวิกฤตอะไรมา even วิกฤตโควิดในปีนี้ทุกบริษัทที่เราคัดมากำไรทุกบริษัทอาจจะมีบางบริษัทกำไรลดลงบ้างแต่เราเชื่อว่าพวกนี้ทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราต้องดูว่าบริษัทนี้มี good governance หรือว่าบริหารธุรกิจที่มันสร้าง sustainable หรือเปล่าอันนี้เป็นห้า element หลักที่ที่เราพิจารณา บริษัทหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงแล้วกันซึ่งอาจจะหลายๆคนจะลืมไปว่าแบรนด์เนี้ยอยู่มานานอยู่มาตั้งแต่ผมเกิด Intel อยู่มาห้าสิบกว่าปีแล้วเกิดมาพร้อมกับคอมพิวเตอร์เครื่องแรกๆของโลกและ Intel ก็จะอยู่กับคอมพิวเตอร์ต่อไปในอีกไม่รู้กี่ปีข้างหน้าจนกว่าโลกเราจะเลิกใช้คอมพิวเตอร์ตัวที่ผมอาจจะชอบที่สุดแล้วก็มีความน่าสนใจคือ L'Oreal สโลแกนของบริษัทเขาบอกว่าในร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอยู่ธุรกิจเดียวคือความสวยงามแล้วเขาเชื่อว่าทุกคนในโลกเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคืออยากจะให้ตัวเองดูดีความว่าดูดีมันไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้หญิงแล้วผู้ชายเองก็อยากจะดูดีมากขึ้นนะครับพอพูดถึง L'Oreal คนอาจจะเข้าใจแค่ว่าเฮ้ยเขาทำแต่แชมพูหรือเปล่าหรืออะไรที่เกี่ยวกับผมอย่างเดียวโน่เขาทำเวชสำอางทำอะไรหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวกับการที่ทำให้คนดูดีซึ่งผมเชื่อว่าเทรนด์ของการทำให้ตัวเองดูดีเนี่ยไม่มีวันจบแล้วก็ไม่มีวันถูก disrupt ในแง่ของความเสี่ยงกับธุรกิจ ผมเชื่อว่าถ้าเกิด สิบ brand ที่เราคัดมาแล้วเนี่ยถ้ายังเอาไม่อยู่หมายถึงว่าพวกนี้ยังแย่เนี่ยผมว่าบริษัทที่เหลือนี่ไม่รอดนะ ผมว่ามันเหมาะนะกับคนที่ไม่เคยลงทุนเลยในหุ้นนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นเจ้าของ สิบ บริษัทเนี้ยที่ถามว่าคุณเองอาจจะใช้สักแปดในสิบเพราะนั้นถามว่าไอ้ของที่คุณใช้อยู่แล้วเนี่ยคุณไม่มีความเชื่อหรือว่าธุรกิจเหล่านี้มันจะเติบโต ผมอยากให้กองทุนเนี้ยเอ่อเป็นกองทุนที่นักลงทุนลงแล้วมั่นใจว่าคุณรู้ว่าคุณลงอะไร แล้วก็อยู่ใน brand ที่เราคัดมาแล้วว่าเป็น brand ที่โอกาสที่จะหายไปจากโลกนี้ยาก